ผู้ใดปรารภไว้ในจิตในใจนั้นบุญเกิดแล้วเพราะกรรมทั้งหลายคือเจตนานำหน้ามโนบุพพังคมาธรรมามโนเสธามโนมยา ธรรมทั้งหลายดีหรือชั่วก็ตามมีใจเป็นหัวหน้ามีใจไปถึงก่อนมีใจเป็นประธานเมื่อใจคิดดีบุญก็เกิดขึ้นตรงนั้นการพูดดีการกระทำดีก็ตามมาผลแห่งความดีก็ตามมาดีนั่นแหละคือบุญบุคคลใดก็ตามเพียงแต่ระลึกนึกขึ้นมาว่าสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลเหล่านี้ ไม่มีเหย้าไม่มีเรือนไม่ได้หุงไม่ได้ต้ม เราจะมีอะไรหนอพึงอนุเคราะห์แก่ท่านเป็นปัจจัยสี่อันใดอันหนึ่ง ช่วยให้ท่านมีชีวิตอยู่พอประดุงธรรมจรรโลงโลกดูก่อนภิกษุทั้งหลายในหมู่บ้านใดคามนิคมใดในป่าในดงใดตระกูลใดครอบครัวใดหญิงใดชายใดเพียงแต่ระลึกเท่านี้ก็เป็นบุญหาประมาณไม่ได้ ผู้ใดปรารภไว้ในจิตในใจนั้นบุญเกิดแล้วเพราะกรรมทั้งหลายคือเจตนานำหน้ามโนบุพพังคมาธรรมามโนเสธามโนมยา ธรรมทั้งหลายดีหรือชั่วก็ตามมีใจเป็นหัวหน้ามีใจไปถึงก่อนมีใจเป็นประธานเมื่อใจคิดดีบุญก็เกิดขึ้นตรงนั้นการพูดดีการกระทำดีก็ตามมาผลแห่งความดีก็ตามมาดีนั่นแหละคือบุญบุคคลใดก็ตามเพียงแต่ระลึกนึกขึ้นมาว่าสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลเหล่านี้ ไม่มีเหย้าไม่มีเรือนไม่ได้หุงไม่ได้ต้ม เราจะมีอะไรหนอพึงอนุเคราะห์แก่ท่านเป็นปัจจัยสี่อันใดอันหนึ่ง ช่วยให้ท่านมีชีวิตอยู่พอประดุงธรรมจรรโลงโลกดูก่อนภิกษุทั้งหลายในหมู่บ้านใดคามนิคมใดในป่าในดงใดตระกูลใดครอบครัวใดหญิงใดชายใดเพียงแต่ระลึกเท่านี้ก็เป็นบุญหาประมาณไม่ได้ ผู้ใดปรารภไว้ในจิตในใจนั้นบุญเกิดแล้วเพราะกรรมทั้งหลายคือเจตนานำหน้ามโนบุพพังคมาธรรมามโนเสธามโนมยา ธรรมทั้งหลายดีหรือชั่วก็ตามมีใจเป็นหัวหน้ามีใจไปถึงก่อนมีใจเป็นประธานเมื่อใจคิดดีบุญก็เกิดขึ้นตรงนั้นการพูดดีการกระทำดีก็ตามมาผลแห่งความดีก็ตามมาดีนั่นแหละคือบุญบุคคลใดก็ตามเพียงแต่ระลึกนึกขึ้นมาว่าสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลเหล่านี้ ไม่มีเหย้าไม่มีเรือนไม่ได้หุงไม่ได้ต้ม เราจะมีอะไรหนอพึงอนุเคราะห์แก่ท่านเป็นปัจจัยสี่อันใดอันหนึ่ง ช่วยให้ท่านมีชีวิตอยู่พอประดุงธรรมจรรโลงโลกดูก่อนภิกษุทั้งหลายในหมู่บ้านใดคามนิคมใดในป่าในดงใดตระกูลใดครอบครัวใดหญิงใดชายใดเพียงแต่ระลึกเท่านี้ก็เป็นบุญหาประมาณไม่ได้